ส่งกำลังใจให้สงกรานต์ เตชะณรงค์ค่ะสำหรับอดีตสามีของแอฟทักษอรที่วันนี้เนี่ยมีข่าวออกมาในกระแสโซเชียลนะคะทำเอาหลายคนก็แห่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะหลังจากที่น้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักส่งการอวยพรไปอวยพรขอให้คุณพ่อสงกรานต์นั้นหายเร็วๆโดยบอกว่าขอให้คุณพ่อหายเร็วๆนะทางด้านสาวแอฟเองเนี่ยก็เขียนร่วมด้วยซึ่งเป็นการอวยพรให้อดีตสามีหายเร็วๆเช่นกันละค่ะ และในวันนี้เองนะคะทางด้านหนุ่มสงกรานต์ก็ได้โพสต์สตอรี่แบบรัวๆทั้งกับคุณแม่และเพื่อนๆที่ส่งมาเยี่ยมโดยบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ แข็งแรงมากขึ้นมีอะไหล่ไทเทเนียมเพิ่มขึ้นอีกชิ้นรวมไปถึงเพื่อนสนิทเนี่ยก็ส่งชาไข่มุกชานมมาให้ทางด้านของหนุ่มสงกรานต์ก็ได้โพสต์ข้อความว่าไม่กลัวไข่มุกติดคอผมหรือครับ เฮียอ้วนดูดเพลินจนลืมไปเลยว่าเจาะคออยู่ทั้งนี้ในสตอรี่ของหนุ่มสงกรานต์เนี่ยก็อัปเดตอีกว่าขอบพระคุณจากใจคุณหมอทุกท่านและคุณพยาบาลทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยกรุณาดูแลผมเป็นอย่างดีกว่าเฟซ ไอ ดี จะจำผมได้งานนี้ทำเอาแฟนๆเองก็อดแห่เป็นห่วงกันอย่างมากมายทางทีมงานต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ